ไอ้อาสาตำรวจอาสาเครื่องแบบมีสองสี อะไรให้มันเหมือนกัน นะกำลังทำเรื่องระเบียบไม่เกี่ยวนี่ครับชุดตำรวจชุมชนมวลชนน้ำมัน
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ร้อนหน่อยร้อนหน่อยเดี๋ยวรีบแล้วรีบแล้วโทษที โอเค นี่191นี่ไงเฮ้ยการไอ้นะเนี่ยเสื้อ เดี๋ยวลองไปดูของตำรวจสันติบาลครับนะ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแบบเสื้อยืด
มันร้อนเหรอ
มันร้อนมันไม่ซับเหงื่อนี่หน้าหนาวดี แต่ว่ามัน
ร้อนไหม
หรือไม่ร้อน
นิดหน่อย
นิดหน่อยร้อนร้อนร้อนเนี่ยมันจะต้องมีแบบตรงเนี้ยเป็นผ้ายืด โอเค ระเบียบ สัตว์ร้อนไหม ไม่ร้อนนะร้อน นะ เขาบวกอีกแบบหนึ่งนะ
แล้วทำไมคุก
ฝึกไง มันมาให้มาเป็นล็อตๆเลยนะ นี่มาเป็นล็อตๆ นี่มันสนชนะสงครามของสนชนะสงครามเขาขี่ตามสายสนามหลวงอะไรเงี้ย ใช่ไหมสนามหลวง
หลวงหลวงข้าวสาร
ผู้จัดการ นี่ลูกน้องท่านไหม ใช่ฮะใช่นะ สนามหลวงครับ ไอ้หน้าหมวกที่มาติดเนี่ยเราซื้อมาติดเองใช่ไหม มันควรจะเป็นอะไรเนี่ยหน้าหมวกควรจะเป็นโลหะควรจะเป็น หรือยังไง นิวซื้อมาติดเองนะ ไม่มี เพราะว่าภูธรมันเยอะนะ ชุดนี้ที่มาจากออสเตรเลียใช่ไหม
ครับผม
ช่วงสัก2 ปีที่แล้วนะ ทั้งหมดเลยเหรอ
ม้าขาว 800,000 กว่าครับถ้าเป็นม้า 700,000 กว่า
ม้าขาวนี่800,000ม้าสีนี่700,000ลงเรือมา เครื่องครับ มาบางที่เครื่องครับ ตอนนั้นตลอใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำโรงเลี้ยงใหม่อะไรใหม่ต้องการพิสูจน์อะไรนะ
ร้อน
ท่านผบ.ตร.อ่ะท่านเป็นผู้กำกับสุนัขมาก่อนนะ ท่านเป็นสารวัตรแล้วผู้กำกับอ่ะ ผู้กำกับม้า
ผู้กำกับนะผู้กำกับ
ตอนนั้นเป็นผู้กำกับ เดี๋ยวท่านจะติดแอร์ให้สุนัขหมดเลยครับร้อนหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่โอเค 91อันนี้ตรวจต้องให้ตรวจใช่ไหมครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ของอาวุธอ่ะ หรือของนครบาล นครบาล ขอบคุณมากนะครับใช่ไหมถ้าลงนี่เป็นชื่อใช่ไหม ครับ
รอดเอา
ขอบคุณมากนะครับ นี่ก็นี่เสื้อก็อย่างนี้ไม่ใช่เสื้อยืด หรือว่ามันไม่งั้นมันไม่ร้อน นี่เหมือนกับพอสอ นาโนอ่ะ เออใช่ใช่ ซับเหงื่อไหมผ้า นะไปรถไฟทางหลวงขอบคุณมากนะครับ ทางหลวงท่องเที่ยว นี่นครบาล โอเคขอบคุณมากนะครับร้อนหน่อยนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานพิธี ทั้งหมดเอา กระผมพันตำรวจโทรองผู้กำกับการกองกำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ นำข้าราชการตำรวจ และอาสาสมัครภาคประชาชนมาเพื่อกระทำพิธีระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2558 ยอดกำลังประกอบด้วย ข้าราชการตำรวจจำนวนทั้งสิ้น 180 คัน รถจักรยานยนต์จำนวน 140 คันและอาสาสมัครภาคประชาชนจำนวน 176 คนบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตระเบียบปัก
ไม่ต้องนะ
ที่กรุงเทพมหานคร โดยกำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลดังกล่าว กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงจัดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมในครั้งนี้โดยมีหน่วยงานร่วมปล่อยแถวระดมประกอบด้วย กองบังคับการตำรวจนครบาล 1-9 กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ จงเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กรุณาให้โอวาทเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่และทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ในลำดับต่อไปครับผม
ในนามของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการบูรณาการกำลังจากทุกส่วน จากทุกกองบัญชาการเพื่อร่วมกันปฏิบัติ งานในการที่จะระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์และในช่วงที่มีปัญหาเกี่ยวกับความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับยามใดก็ตามที่พี่น้องประชาชนต้องการความมั่นใจต้องการได้รับการดูแลจากข้าราชการนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจถือเป็นหน่วยงานแรกๆที่พี่น้องประชาชนคิดถึงที่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือต้องการความมั่นใจเพื่อเป็นหลักประกันในการที่จะ ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ผมขอให้การปฏิบัติการในการที่จะดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอให้พวกเราได้ปฏิบัติการอย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมุ่งหวังว่านอกงานตำรวจแห่งชาติโดยส่วนรวมก็ขอให้การดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยเฉพาะการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามที่ได้มุ่งหมายไว้ทุกประการขอบคุณครับ
ทำความเคารพ
นู่นเขาสวนสนามม้านู่น
แล้วก็ถอนจากจุดนี้ไป
ลุกขึ้นจะรถ